Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ พบกับผมแอดมินมิงโชเช่นเคยนะครับตามเวลาประเทศไทยตอนนี้ เจ็ดโมงเช้านะฮะเรามาเกาะติดสถานการณ์ สรุปข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเช้านี้มีข่าวให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ คือห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับสำหรับข่าวเช้านี้นะครับโดยประเด็นแรกก็คือสื่อสเปนอย่าง Marca รายงานข่าวเลยครับว่าทีมเลกาเนสนะครับในสเปนเนี่ยกำลังติดตามผลงานของศุภชัย ใจเด็ดอย่างใกล้ชิดนะครับหลังล่าสุดเว็บไซต์ Transfer Market Web ได้อัปเดตค่าตัวของศุภชัย ใจเด็ดล่าสุดนะครับราคาพุ่งสูงขึ้นแล้วนะครับเป็น หนึ่งจุดห้า ล้านยูโรหลังจากตอนแรกเนี่ยออยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น ยูโรนะครับพุ่งขึ้นแสดงว่ามีนัยสำคัญอาจจะมี ทีมจากในยุโรปหรือว่าทีมในเจลีกมาซื้อไปร่วมทัพนะครับสำหรับ ศุภชัย ใจเด็ดของเรา ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับโอ้ยเจ้ากะสิบ่พักบ่ผ่อนเนี่ยบ่เฮ็ดแต่งงแต่งานนี่แหละครับเลือดญี่ปุ่นบูชิโดะจริงๆฮือฮานะฮะมาทาดะอิจิอิเนี่ย ไปส่องฟอร์มแนวรุกลูกครึ่งไทยกาน่านะครับซึ่งเคยปั่นป่วนยักษ์ไทยลีกมาแล้วโดย ชื่อเสียงกำลังเริ่มโด่งดัง อิชิอิก็เลยขอไปดูกับตาตัวเองหน่อยมันเก่งอีหลีอยู่บ่ครับ ก็ไปดู แมตช์ไทยลีกนะครับไปส่องฟอร์มแนวรุกลูกครึ่งไทยกาน่า ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับ เป็นข่าวดีโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองประเดิมนัดแรกพาทีมใหม่จัดหนักใส่คู่แข่งนะครับได้รับชัยชนะแล้วนะฮะก็มีความกดดันเพราะว่าต้องไปคุมทีมยักษ์ใหญ่ของลีกเวียดนามนะครับ เป้าหมายเดียวก็คือการคว้าแชมป์นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คืออยู่ในสรุปข่าวฟุตบอลไทยในคลิปที่คลิปนี้คลิปเดียวกับแอดมินมิงโชนะครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย เริ่มต้นที่ข่าวแรก ล่าสุดนะครับเว็บไซต์ Transfer Market Web ได้อัปเดตค่าตัวศุภชัย ใจเด็ด พุ่งเพิ่มขึ้นไปเป็น หนึ่งจุดห้า ล้านยูโรและล่าสุดนะครับสื่อสเปนก็ตีข่าวดักมาเลยว่า สโมสรเลกาเนสในสเปนกำลังติดตามผลงานของศุภชัย ใจเด็ดอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนทีมในศึกเจลีกก็จับตาด้วยเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ สโมสรอวิสปาฟุกุโอกะนะครับ ตอนนี้ศุภชัย ใจเด็ดของเรากำลังร้อนแรงกันเลยทีเดียว เราเริ่มกันที่ล่าสุดนะครับ Transfer Market Web ได้อัปเดตค่าตัวของศุภชัย ใจเด็ดเพิ่มขึ้นไปเป็น หนึ่งจุดห้า ล้านยูโร วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับเว็บไซต์ Transfer Market Web แหล่งข้อมูลการซื้อขายนักเตะ นักฟุตบอลชื่อดังทั่วโลกนะครับได้การอัปเดตค่าตัวของศุภชัย ใจเด็ดกองหน้าดาวรุ่งของสโมสร บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเพิ่มขึ้นไปเป็น หนึ่งจุดห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สี่สิบห้า ล้านบาทนะครับจากเดิมเนี่ย มีราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น ยูโรนะครับเกือบถึงแตะหลัก หนึ่ง ล้านยูโรนะครับในช่วงก่อนนั้น ตอนนี้พุ่งไปเป็นหนึ่งล้านห้าแสนยูโรแล้วนะครับ การอัปเดตครั้งนี้ล่าสุดสะท้อนให้เห็นถึงฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของศุภชัยใจเด็ดนะครับในช่วงที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวนะครับก็เป็นตัวหลักให้ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและทีมชาติไทยนะครับ โดยศุภชัยใจเด็ดเนี่ยเป็นกองหน้าเจนใหม่ที่มาแทนที่ของ เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับก็ยิงประตูสำคัญสำคัญให้ช่วยทีมชาติไทยนะครับ คว้าแชมป์อาเซียนคัพได้สองสมัยติดต่อกันและในศึก เอเชียนคัพนั้นก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับโดยผลงานที่โดดเด่นทำให้ศุภชัยใจเด็ดได้รับการจับตามองจากสโมสรต่างประเทศหลายแห่งเลยนะครับโดยมีข่าวลือว่าหลายสโมสรในศึกเจลีกในญี่ปุ่นนะครับสนใจที่จะคว้าตัวไปร่วมทีมนะครับ และล่าสุดก็เป็นสื่อสเปน Marca รายงานมาว่าเลกาเนสกำลังติดตามผลงานของศุภชัยใจเด็ดอย่างใกล้ชิดนะครับ ต้องขอบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนว่าศุภชัยใจเด็ดเนี่ยเป็นกองหน้าที่เข้าฮอตดีๆนะครับรูปร่างสูงใหญ่นะครับ คือ แล้วก็ skill การเล่นบอลกับเท้าเนี่ยค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ เป็นสไตล์ ทีมในยุโรปสนใจนะครับก็คืออ ยิงได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวานะครับนี่คือความสำเร็จของศุภชัยใจเด็ดเลยนะครับที่แสดงเห็นถึงศักยภาพของนักฟุตบอลไทยที่สามารถพัฒนาฝีเท้าจน มีความสนใจจาก สโมสรต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะยุโรปนะครับโดยเลกาเนสเนี่ยนะครับ ก็ได้ติดตามได้ส่งคนมาดูฟอร์มนะนะครับไม่ใช่มาดูในศึกเจลีกนะครับไปดูฟอร์มอของศุภชัยใจเด็ดในศึกอาเซียนคัพหรือว่า ศึกเอเชียนคัพที่ผ่านมาด้วยนะครับอันนี้รายงานจากสื่อของสเปนอย่าง Marca นะครับเป็นสื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศสเปนเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับมันก็มีนัยยะเพราะว่า เว็บไซต์ Transfer Market Web เนี่ยอยู่ดีๆก็ได้อัปเดตค่าตัวศุภชัยนะครับพุ่งขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะย้ายไปสู่ ลีกสเปนเลยนะครับเพราะราคาเพิ่มไปเป็น หนึ่งจุดห้า ล้านยูโรนะครับตอนนี้ต้องมาลุ้นกันส่วนถ้าราคาพุ่งขึ้นแบบนี้แน่นอนนะครับทีมในศึกเจลีก อาจจะ ไม่สู้กับพลังเงินนะครับเพราะว่า หนึ่งจุดห้า ล้านยูโรนะครับมันก็ แพงนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าที่ Transfer Market Web อัปเดตราคาขึ้นเนี่ยอาจจะมีการเชื่อมโยงกับสโมสรในสเปนก็คือเลกาเนสนะครับเพราะว่ากำลังติดตามผลงานของศุภชัยใจเด็ดอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็ถือว่าให้ได้ไปหน่อยเถอะนะพ่อแม่พี่น้องถ้าไปเนี่ยอุ้ยจะเป็นคนที่สองนะที่ไปเล่นในลีกสเปนอ่าไม่ใช่สิคนที่สามนะครับต่อจากเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับแล้วก็ อีกคนนึงเนี่ย อ่าที่เป็นดาวรุ่งเนี่ยผมจำไม่ได้อ่าชื่ออะไรนะ <laughs> ที่ไปเล่นในดิวิชั่นสามของสเปนนะครับแฟนๆจำได้พิมพ์มาบอกหน่อย ถ้าไปเนี่ยศุภชัยใจเด็ดจะเป็นคนที่สามนะครับถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับฮือฮานะครับอุ้ยเจ้ากสิบ่พักบ่ผ่อนเจ้ากสิบ่ พักเนี่ยบ่อิชิอิเฮ็ดแต่งาน <laughs> ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมอิชิอินะครับ ไปส่องฟอร์มแนวรุกลูกครึ่งไทยกาหน้า โดยเคยปั่นป่วนยักษ์ไทยลีกมาแล้วนะครับ คราวนี้ขอไปดูให้เต็มสองลูกตากันหน่อย มาซาอิชิอินะครับหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นกุนซือทีมชาติไทยของเราได้เดินทางเข้าไปดูฟอร์มนักเตะไทยในเกมที่สุโขทัย เอฟ ซี พบกับทูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับที่สนามทะเลหลวงสเตเดียม โดยหนึ่งในแข้งที่คาดว่ามาซาทาดะอิชิอิไปจับตาดูฟอร์มอย่างใกล้ชิดนั่นก็คือจักรพงษ์พลมาศนะครับ มิดฟิลด์ตัวเก่งลูกครึ่งไทยกาน่าในวัย ยี่สิบสาม ปีที่เล่นในตำแหน่งตัวรุกนะครับ เคยโชว์ฟอร์มปั่นป่วนแนวรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาแล้วทีมยักษ์ใหญ่ในไทยลีกนะครับ เขาบอกว่าเนี่ย ฟอร์มดีแข็งแกร่งนะครับอายุน้อยด้วย โดยเกมนี้นะฮะ ที่ทางด้านของสุโขทัยเนี่ย เจอกับทางด้านของทูแบงคอกยูไนเต็ดเจ้าตัวนะฮะจักรพงษ์พลมาศออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงต่อหน้ามาซาดะอิจิอิ ซึ่งโชว์ฟอร์มได้ดีด้วย ซึ่งแนวรุกลูกครึ่งไทยกาน่าทำผลงานได้ดีในเกมนี้โดยได้คะแนนเป็นอันดับที่สองของทีม ก็มีสิทธิ์นะครับที่จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกในแนวรุกทีมชาติไทยของเราในยุคของมาซาทาอิชิอิที่จะดึงตัวสู่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยทำงานหนักกันเลยไปสเกลฟอร์มนักเตะนะครับเพื่อที่จะเอามาปรับให้เป็นทีมของตัวเองในยุคทัพช้างศึกชุดใหม่นะครับเจนใหม่ของทีมชาติไทยของเรา Japan Way นะครับงานไม่ต้องหยุดกันเลยนะฮะเหตุมั่นซูมือซูเว่นครับพ่อแม่พี่น้องลุยอย่างเดียว คนนี้นะฮะอายุ ยี่สิบสาม ปีหน่วยก้านดีนะครับที่สำคัญมีความฟิตเล่นเกม pressing ได้ตลอด เก้าสิบ นาทีนะครับเป็นลูกครึ่งไทยกาน่านะครับก็เกิดที่เมืองไทยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า ด้วยความที่เป็นลูกครึ่งก็มีสภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับฉะนั้นต่อไปนี้นะฮะ ทีมชาติไทยของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มาซาดะอิจิอินะครับกำลัง ทำให้ทีมชาติไทยของเราไปสู่ international มากขึ้นนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวดีกันหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ตลอดนะโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับประเดิมเกมแรกพาทีมใหม่จัดหนักใส่คู่แข่งนะครับ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับอดีตกุนซือทีมชาติไทยประเดิมคุมทัพฮานอย เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชมโชว์ฟอร์มโหดเปิดบ้านอัดโฮจิมินห์ซิตี้ อดีตทีมเก่าของมาโน่ โพลกิ้งไปสองประตูต่อศูนย์ พาทีมยึดอันดับที่ห้าของตารางคะแนนนะครับโดยเป้าหมายก็คือการคว้าแชมป์ เกมนี้นะครับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองขนสตาร์ดังทีมชาติเวียดนามลงสนามกันทั่วหน้านะครับนำทัพมาโดยเหงียนกุงไฮเจ้าของฉายาเมสซี่แห่งเวียดนาม ฟิลิปเหงียนโฮทันไทยวูวันทันนะครับลงสนามเป็นตัวจริงเลยนะครับแล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ฮานอย เอฟ ซี นะครับถล่มเอาชนะโฮจิมินห์ซิตี้ไปนะครับ สองศูนย์ โดยโปรแกรมด้านหน้านะครับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองมีคิวนำทัพ ฮานอย เอฟ ซี บุกไปเยือนถิ่นซองลำเนงอันนะครับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ ที่สนามวินสเตเดียมนะครับตามเวลาประเทศไทย สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะครับก็เป็นกำลังใจให้กับ พี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองด้วยนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันหน่อยนะครับ ชมช็อตสุดทึ่งนะครับเจริญศักดิ์วงกรสปีด เก้าสิบเก้า ฉีกหนีแนวรับบีจีปทุมหลุดเข้าไปยิงอย่างเหนือชั้นและเยือกเย็นนะครับ นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องจับตานะครับได้ย้ายไปสู่เจลีกแน่นอนเจริญศักดิ์วงกรนะครับ สวนกลับอย่างเด็ดขาดเจริญศักดิ์วงกรปีกความเร็วสูงทีมชาติไทยหลุดเดี่ยวกันยิงอย่างเยือกเย็นอย่างเหนือชั้น โดยพาเมืองทองยูไนเต็ดอัดบีจีปทุม เจ็ดสองศูนย์ นะครับโหดจริงๆ ในศึกไทยลีกนะครับเร็วมากเลยนะฮะเจริญศักดิ์วงกรสปีด เก้าสิบเก้า นะครับ ก็โอ้โหฤดูกาลนี้สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจริญศักดิ์วงกร เรามาปิดท้ายกันหน่อยนะครับ ไปฝั่งยุโรปกันหน่อยไปดูเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตานะครับล่าสุดยุโรปทึ่งนะครับท่านผู้ชมเปิดสถิติสุพนัทแนวรุกทีมชาติไทยลงสนามเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา สุพนัทเหมือนตาเจ้าหนูในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกองหน้าวันเดคิดของทีมชาติไทยของเรานะครับถูกส่งลงสนามในนาทีที่ แปดสิบสาม ในเกมลีกสูงสุดของเบลเยียมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โดย โอ เอส ลูเวนพบกับ สปอร์ติ้งชาเลลัวนะครับผลปรากฏว่าด้วยการลงสนามเพียงแค่ เจ็ด นาทีเท่านั้นนะฮะแต่สุพนัทเหมือนตากลับทำสถิติได้อย่างน่าทึ่งบนเวทียุโรป โดยสถิติของสุพนัทเหมือนตาในเกมค่ำคืนที่ผ่านมามีดังนี้นะครับลงสนามในนาทีที่ แปดสิบสาม มีเวลาในสนาม เจ็ด นาทีสัมผัสบอลถึง เจ็ด ครั้งผ่านบอล หก ครั้งเข้าเป้าถึง หก ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงบอลผ่าน หนึ่ง ครั้งจากทั้งหมด หนึ่ง ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวลตัวต่อตัว หนึ่ง ครั้งและชนะ ดวลตัวต่อตัว หนึ่ง ครั้งเลยนะครับคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวลลูกอากาศชนะ หนึ่ง ครั้งจากทั้งหมดโอกาสการดวลลูกกลางอากาศชนะ หนึ่ง ครั้งคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟอร์มดีนะครับแต่ได้ลงเล่น เจ็ด นาทีโอ้ยมึงกับบ่ลอง ลงเล่นหลายๆคนนี้นะเว้ยเจ็ดนาทีมันก็น้อยนะนะพูดตรงๆนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้า ของวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง MJ Sport ไว้นะครับพบกับแอดมินเม้ง เช้าเย็นทุกวันนะครับก็ติดสถานการณ์ฟุตบอลไทยไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับช่องเล็กๆช่องนี้ฝากด้วยแล้วกันนะครับช่องที่ทำด้วยจากหัวใจนะครับ วันนี้สวัสดีราตรีสวัสดิ์แอดมินขอไปนอนเว้นกันด้วยครับไปนอนนอนเที่ยงครับ แล้วก็มาพบกันใหม่ช่วงข่าว ฟุตบอลเย็นนะฮะสวัสดีครับ